สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ อ่า บึงพลาญชัยร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับมี กิจกรรมนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนะครับผม ชิงแชมป์โลกนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับจัดแข่งขันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หน้า หอโหวตนะครับ จุดแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แข่งขันตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับผม ถ้าใครอยู่ละแวกใกล้เคียงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็สามารถมา ชมนะครับ รายการชิงแชมป์โลกแมตช์ใหญ่ๆนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนะครับผม มาไม่ถูกก็พิมพ์คำว่าหอโหวตหรือว่าบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์ค ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับผมที่ขึ้นชื่อนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาชมมาเชียร์ได้นะครับผม วอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์โลก วันนี้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม ครับ เก่งไม่กลัวกลัวแพ้อากาศนะครับ ครับผมฝากไว้นะครับผมมีโอกาสมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็แวะมาชมมาเชียร์ได้นะครับวอลเลย์บอลชายหาดอายุ นะครับไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ชิงแชมป์โลกนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพนะครับผม วันนี้ไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ